สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องสลีนุ่นชาแนลค่ะนำเสนอข่าวสารค่ะและความสวยงามสถานที่ต่างๆมาให้ชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เราสองคนด้วยนะคะสองพี่น้องค่ะกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ